สวัสดีพวกเราโอสกลับมาครั้งนะครับคลิป Battle Vanguard Overdress นะครับผมวันนี้มาถ่ายแก้
ได้
เลเซลซอกานั่นเองครับผมหลังจากครั้งที่แล้วมีคนประสานเวทผิดไปเราเลย
ประสานหลายรอบเลย
มานั่งแก้โอเคนะครับผมโอเคเป็นไงไปดูเลย Stand up Vanguard
ทิ้งไล่ ผ่านเลย
แทนจั่วครับ ทิ้ง ride เฮ้ย
เฮ้ยเก่งไปเปล่า
โกงโกงไป ride
คุณไลเกตสามเลยเหรอ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ เปิดเคส3จี้ เซเลกาออน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
10 21
โนกะโด
ได้เช็ค front trigger
ดาเมจเช็คคิบอแวน
แบ็คเปิด2หนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งที่เหลือใต้กองหนึ่งขึ้นมือที่เหลือใต้กอง จบ turn
โอเคเข้าเทิร์นที่ชาร์จเลย ก็ ทิ้งครับไลท์สกิลโซบัส ไป7หยิบออเดอร์1ใบขึ้นมือแล้วก็ทิ้ง1ใบทิ้งยูนิต นะครับอันนี้ลงหลุมขึ้นมือ
ส่วน deck นี้ก็เราจะมาทำกันทีหลังนะครับผม เราจะไม่ลงสำหรับสมาชิกแล้ว เราจะให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความเจ็บปวด
ต่อครับผม เล่นออเดอร์ครับคนนี้บอกความ1จวด1แล้วก็ดู top กอง1ใบเรียกว่าจะโม่หรือเอาไว้บนกองเอาไว้บนชึบ แพทเทิร์นไป18
เข้าเลย
จบนะสิ
เฮ้ย PG
พีจีเก็บกันผ่านละ
critical trigger stand and draw
5 4
ทิ้ง ride เกรด2เป็น6จี้ โชว์เกรดต่างกัน3เกรดเปิด top 5คอเกรด1 1ใบ คอไปนี้เหลือสับ ไม่ชินไว้ตรงนี้แล้วกัน
สลิปสวยมาก
โอเคคอ
ไม่สวยหรอก
400 บาทเท่านั้น โอเค ไม่เข้า
ตอบบูธเข้าละ
18 van
โนกา
เดี๋ยว trigger เอา นี่ไง คีพลัง
เฮ้ยโมไปเปล่า
เอ้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
18 van เข้าแล้ว
โอ้23 25
จบ turn ครับ
แอนดอชุบ ทิ้งเฮ้ยโหนะ ไม่ได้ ทิ้ง ไลท์
俺のターン。混沌の舞台にて地獄よ踊れライド。禁忌の運命者ゾルガンネイダール。
สกิลเกรด2ครับโดนไลท์ครับ ขุด normal order ขึ้นมืออันนี้ขึ้นมือชึบ โอเคข้อ แล้วก็เทคครับจ่าย2 บายออเดอร์1ใบในหลุม โดดชิป
เฮ้ยเก่งเกิน
ไม่ ประสานเวทครับ
炎毒の悪劇とこんだけの正気を魔合せ。
เทคประสานเวทจะประสาน2ออเดอร์เข้าก่อนครับจะจ่ายค่า call cost ก่อน คลิปที่เราเล่นผิดก็คือต้องจ่ายค่า call cost ใบที่จะเล่นก่อนแล้วก็ไปเงื่อนไขของ vanguard
อ่าฮะ
อันนี้เงื่อนไขคือใบประสานเวทกับ bind zone ครับอันนี้คนนี้บอกว่าถ้ามันลงมาจากช่อง drop อะครับมันจะ ครั้งต่อไปที่จะประสานเวทจะลดค่า cost 1อันนี้จะคว่ำ1แต่จะเป็นคว่ำฟรี
โอเค
อันนี้คว่ำฟรีคนนี้คว่ำ1จั่ว1ใบ
โอเค
แล้วก็ดู top ไปบนสุด โม แล้วคนนี้บอกว่าเอาตัวเองไป bind zone ขุด normal order 2ขึ้นมือชึบ
โอเค โคตรโหดโคตรซิ่งโคตรแซด อันนี้ไม่ได้บอกคีย์ใช่ไหม
ไม่ได้บอก ชึบ
มาโฮเซ
เดี๋ยวก่อนนะ
อืม เฮ้ยอย่าคิดนานที่จะตัดไอ้สัตว์
เหมือนจะเล่นผิด ย้อนได้ปะ
<laughs> เล่นอะไรผิด
เราต้องเล่นอันนี้ก่อนอันนี้จะไม่ได้หยิบคนนี้ขึ้นมือ
อ่าอ่า
ย้อนนะอันนี้จะไม่ได้หยิบนะเพราะนี้เล่นก่อน
อ่า โอเค
แล้วก็เริ่ม battle คนนี้เห็นประสานเวทใน turn นี้โดด
บายออเดอร์
bye bye ไปทำไม
โอเค
battle ไป
เท่าไหร่
21บวก5 26
26ไม่ได้บวกอีก2,000ด้วยเหรอ
ต้อง vanguard คู่แข่งเกรด3เอา
no guard เลยแรงเกิน
อีบอด
damage check critical trigger
เฮ้ยโมไปวะเนี่ยคนนี้เห็นเล่นออเดอร์บวก5,000ชึบ หมื่น18 18บวก5เอ้ย18บวกหมื่นเพราะลงมาจากซอกา 28
28 38,000เอ้ย35,000
28
35,000
จบ turn ตัวที่โดนชุบมาจากซอกาโดน retire ผ่านเลยครับ
Stand and draw ไลโด เลไซเอลด้วยนี่
俺のターン。救世の翼、天よりここに、奇跡の運命者レザエルにライド。
skill เกียร์สอง ชุบ เซริกาออน
ผ่านละ
คอครับ Battle Phase อันนี้โจมตีใส่ vanguard
เท่าไหร่
18 23เพราะว่า rear มากกว่าบวกอีก5,000
23 28
โอเค อันนี้แซกคนนี้ก่อน เปิด top deck 2ใบ 1ใบขึ้นมือที่เหลือใต้กล่อง skill คนนี้ต่อเอายัสโซ จ่าย3 energy จั่วการ์ด1ใบ จั่วดูก่อน แล้วก็เปิด top สามารถเรียงบนหรือล่างก็ได้ แต่ไว้ต้องเป็นเลซาเอลโอเคโจมตีใส่ vanguard skill ทำงาน counter blast 1ใบ ชุบเกตไม่เกิน damage zone
ขอ
ชุบ1กับ0
อะไรอ่ะ
26
คันเซนกาโด อ่ะที่นี่
Twin drive first check second check ไม่มี trigger 13ตี van
intercept
10
13อ่ะ
18
18
rear guard มากกว่าบวก5,000
เดี๋ยวจะขออีกยูทิเกอร์
แซกเปิด top deck 2ใบ1ใบขึ้นมือที่เหลือใต้กอง จบ turn
โอเคชื่อ stand วิชาร์จเชิญ
อะไร Baby Shark นะ
Energy Charge ครับ
อ๋อ Energy Charge ได้ยินเป็น Baby Shark
Baby Shark เฉย เอาน่ารักเลย
จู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 
skill ซอก้าจึบจึบ บายตัวสองใบ ตัวคนนี้กับคนนี้ เลือกออกมา โอ้โหเซน กับคนนี้
คนนี้ใช่ไหม
จะใช่จ่ายค่า call cost อันนี้ทิ้งออเดอร์หนึ่งใบ van บวกได้หนึ่งคนนี้อันนี้ลดให้ก็จั่วหนึ่งแล้วก็เปิด
ความลดหนึ่ง
top เอาไว้บน
critical trigger
อาจจะ
โอ้
โอ้ battle โดชึบสองคนนี้บวกคิจิ้มคนนี้จ่าย4 energy ใช้กิวบายออเดอร์หนึ่งใบ ตัวเองบวก2 5,000ตามออเดอร์ชื่อต่าง
โอเค
จะบวกไป20,000
โอเค
เปิดก่อนเลย
เท่าไหร่
หมื่นเธอนี้ไม่ได้ persona หมื่น20,000 30,000 30,000คนนี้ลงมาเมื่อกี้บวก15,000 30,000
เราเรียตีก่อนอย่างนี้มันเตรียมกด DY
20,000 30,000 50,000 58,000
58เลยเหรอ
58,000ครับ คนนี้บวก5,000ด้วย
40,000 53,000กัด ถ้าแวนเวลาเซลชิบวกอีก5,000 63,000
58,000เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่58,000เหลี่ยมอีกแล้วหมื่น20,000 20,000 30,000 38ทำไมไม่เปิดข้างนี้แล้วกัดข้างเดียวเลย
โนกาด
เบากว่าเยอะเลย
ทำมันเถอะ เมาแล้วเริ่มเมา
<laughs> ตี device skill โซ
とっておきいっちゃうよ。キンキマンディバインスキル発動。降臨のカイマとフィランダをスタンド。キンキの力で亡者は再び動き出す。
โซบัสลูกเลนแล้วก็คนนี้จิ้มคนหนึ่งบวกหมื่นจิ้มคนนี้บวกหมื่นไอ้จิ้มคนนี้บวกหมื่น
Perfect Guard
อะไรพี่ triple drive ได้ตัวเช็คคือ critical trigger ส่งพลังกับข้างนี้ second ตัวเช็คคือ draw ส่งพลังให้หมดกับข้างนี้ตัวหนึ่ง โอเคเรียบร้อยละอ่ะ
ขันเซนการ์โด
เย้ยังจะมี จบ turn คนนี้โดน retire แล้วก็รีวาย skill กดไปจะโดน retire ผ่านเลย
Stand and Draw Persona Ride จั่วการ์ดหนึ่งใบ
รอดได้ยังไง
Call Counter Blast เปิด top deck 3ใบ Call ที่เหลือใต้กอง skill โนเอล Counter Blast เปิด
ใช้อะไรได้มั่ง
top deck 3ใบ Call ที่เหลือใต้กอง
อะไรอ่ะ
เทโนโคโคนี่ดีวายสกิลฮาซู
行くぞ。奇跡降臨、ディバインスキル発動。ドロップのクリティカルトリガー全てを山札に戻し、ドライブプラス1。
Soul Blast หนึ่งเก็บคีย์ทุกใบไปใต้เกาะเก็บคีย์ทุกใบกับกองสองใบ
สองใบเท่านั้นเอง
Vanguard บวกหนึ่งได้
ตอนไหนตั้งเยอะ อย่าออกนะเว้ยอย่าออก ละเอียดสับให้ละเอียด
โจมตีใส่ Vanguard
เท่าไหร่ครับ
18 23 Persona 33 Soul Blast 43
43เลยเหรอ ค่านี้เท่าไหร่
เท่ากันถ้ากดเทค
คีย์หนึ่งใช่ไหม
ที่หนึ่ง
โนกาด
แซกเปิด top deck สองใบหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือใต้กอง
ต้องเปิดเจอคีย์แน่ๆตรงนี้ เท่าไหร่
ไม่ต้อง van ตีก่อน Vanguard โจมตี skill Counter Blast โดด กับโดดคนนี้ตามมือเฮีย
มีอะไรอีกไหม
26 Persona 36
คานเซนกาโด
Triple Drive first check เลเซเอล second check critical trigger ส่งผลบอลให้ข้างนี้ third check บอร์ด
รู้สึกโอเวอร์ไปเลย
โจมตีใส่ Vanguard Soul Blast
สองคีย์เปล่า
เวก10,000สองคริ
เท่าไหร่ครับ
53
53 43 53 10 58
โจมตีใส่ Vanguard
เท่าไหร่
18 23 Persona 33 โดดมาจากเทคเลเซลบวกหมื่น43
คีย์เดียว
ที่เดียว
โนจัก
แซกเปิด top deck สองใบ เลือกยากเลยหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือใต้กอง skill ยาโซจากสาม energy จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เอ้ยเขาเธอมือน้อยไม่ใช่หรอ
ไว้บน
มือกลับมา อะไรอะอะไรไว้บนอะ อีกห้ามีคนแล้วนะ ชึบชึบชึบยังเหลืออยู่
ตึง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 
skill ซอกก้าเหลือ2 by order ชุบ2คน บวก25บวก25แล้วก็ ประสานเวทกับคนนี้
บาโคสิ
คู่สิอันนี้จ่ายฟรีอันนี้คว่ำหนึ่ง ชุบ คว่ำหนึ่ง ไม่ขึ้นนะ รันเทคนี้ชุบ1คน ชุบเป็น คนนี้ก็ได้ ชุบเป็น แถวหน้าบวก5,000ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวลืม หน้าบวก5,000แล้วก็ เทคคนนี้จั่วหนึ่งดู top ไปบนสุดชุบ โม่ มาแล้วเลยตอนนี้แล้วก็เริ่มมาเทคครับโจชึบ ชึบคีย์บวกหนึ่ง แวนตี
แรงมาก
skill จิ้มหนึ่งคนบวกหมื่นจิ้มคนนี้บวกหมื่น
เท่าไหร่
26
26
เอ้ยแป๊บนึง
ไม่ได้เพอ
21 27
ไม่ได้เพอ
เอ้ยมันบวก 7,000 21บวก7 28 28
28 28 28,000 33,000แต่3 energy จั่วการ์ดหนึ่งใบ 33,000ตอนนี้1ได้
กูไม่มีออเดอร์อะไรหรือเปล่า ตกก็ตกส่งอะไรเลย
3 energy อยู่กันหนึ่งใบ intercept เท่า1ได้2ได้2ได้
ของได้
2ได้เท่านั้น
ยูทิกเกอร์ส่งทั้งหมดแป๊บนึงฮิวก่อน
เดี๋ยวถ้ากูปล่อยก็เบิร์นฮิวแล้วนี่เฮียห่วยเอ้ย
เผาค่านี้
โอเค
อ่ะตีต่อ
เท่าไหร่ครับ
เบิร์นตัวนี้บวกไป30,000 40,000 48,000
48,000
ใช่ เอ้ยเมื่อกี้เผาให้คันนี้ใช่ไหม
เข้าขั้นนี้
เอาเผาคันนี้โอเค48,000
กัน
อันนี้โดนจิ้มไปด้วยก็จะบวก2,000
Perfect Guard Stand and Draw 3 Energy Persona Ride จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ชิบหายแล้ว
คอ เปิดเด็ก5ใบ
เปิดเพลงข้าไป
คอหนึ่งตัว ซับ
กูจะกราบโคไหม พอแล้ว
คอ
จะปั๊มมืออีกเหรอโฆษณาปะ
เผลอ เอตีก่อน
เท่าไหร่
16 26 31
23 33
แซกเปิด top deck 2ใบ ขึ้นมือที่เหลือใต้กอง คิดกันแม่บอกให้คิดกัน
เอาเลย
ตี van skill ทิ้งมือ1ใบ หงายดึง dam skill van แล้วก็บวก 2,000 คว่ำ1ใบ ชุบ2ตัว
คันเส้นการ์ดอ๋อยาวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวจ่าย 3 energy เปิด top deck 3ใบ1ใบไว้บนที่เหลือไว้ล่าง
ผ่านละ คิดที่ข้อหรือเปล่า อ่ะนี่อะไรบ้าง
ไม่มี38
คันเส้นการ์ดอะไร
critical trigger ส่งผลบทให้ข้างนี้ second check บอส
เท่าไหร่
นี้ตีก่อน18 23 33 43 2 ทิ
48
แซกเปิด top deck 2ใบ
เกือบตาย
1ใบขึ้นมือที่เหลือใต้กอง โจมตีสาย vanguard
ขีเดียว
ทีเดียว
โนกา
เปิด top deck 2ใบ1ใบขึ้น 1ใบขึ้นมือที่เหลือใต้กองจบ
โอเวอร์
turn
โซน โอเดเลเทนดอหวยเฮียอะไรเนี่ย
จะตายแล้วไอ้เหี้ย
จะตายแล้ว จะตายแล้ว
จะตายแล้วไอ้เหี้ย
ขอ
ยังจะเหลืออีกเหรอประสานเวทไม่ได้ดิ มาโฮเซ
เย้
เอาแต่ประสานเวทไม่ได้โดดมาก็ไม่ได้บวกคีย์ดิ
ตัวเซด้า ใช่
มีโอกาสรอด
ผมเชื่อมั่น ในเด็กของผม
ว่า
กูสับละเอียดก่อน
สับละเอียดกัน
ขอดีๆขอดีๆเช็คว่ามันไหลเกมละ
กูก็บอด
สกิล
ถ้าไม่เรียนก็บอดอะ
ไปมา โดนสองใบ
มีโจทย์อะไรวะ
สองคนนี้บวก คนนี้บวกหมื่นสองหมื่นสามหมื่นบวก30,000คนนี้บวก30,000
แรงจัง
แรงตี จิ้มคนนี้บวกหมื่น
เท่าไหร่28
28โอ้พลังแม่งไม่ขึ้นเลย โอเวอร์ไปจบ
28เท่า2ได้
สองได้
2ได้ อย่านะ
คิดที่ข้อทิกเกอร์สมมติกับข้างนี้
โอเค perfect อะ
ตีแม่ง
กูมีหงายแดมนะ
ไม่ต่างกันตีแม่ง
ผ่านปะ
เอาละ
Stand and draw
โอ้กอง
3 energy
นับเลยหนึ่ง
คอ
สองสาม
เมื่อกี่ใบ
สองใบ
13,000โจมตีใส่ vanguard
10
โจมตีทิ้งไป1ใบหงายหนึ่ง dam counter blast 1ใบ Superior Call
เชียมือบิดจังเลย
เกรด 3กับเกรด1อันนี้บวก15,000 28,000
เคี้ยวมากี่ใบละ
1 2 3 4 5 6 7เหลืออีก1ใบ
ตีเท่าไหร่
กับ over อีก1ใบ
คุยอะตีเท่าไหร่
18 23
23
23
คนเนี้ย
28 trigger กูนับ trigger ให้3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ใบ
เหลือ4ใบ <laughs> no ไอ้ใบตีเท่าไหร่นะ
van ตี28
no กา
twin drive first check over trigger ส่งพลัง100 ล้านให้ข้างนี้จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เสียแม่
second check
เราก็ต้องมาด้วยวะ
โอเคครับก็จบไปแล้วกับคลิป Battle Vanguard นะครับผมเป็นฝั่ง
ใต้กองเลยเหรอ
เลไซเอลที่ชนะไปนะครับผม
เฮียอะไรอ่ะ เฮียเพิ่งจะได้อะไรรัวๆเลยตัวไลท์ตก
ไม่ persona ride รัวๆได้ไงเฮียมือเป็นเกสาว
โอ้
จะหลุดเลยเฮีย โอเคครับผมก็ทั้งสอง deck นี้นะครับเป็นของใหม่จากบล็อก DZ BT 02นะครับผมแต่เลเซลมาจาก DZ BT 01นะครับผมแต่มีของ sup ของใหม่จากบล็อกใหม่นั่นเองนะครับผม
ใกล้ไปละ
นั่นก็คือตัวนี้ เอาไว้เปลี่ยนหัวกองนั่นเองเป็นใบที่เก่งมากนะครับผมเก่งมาก
เก่งเกินไป เก่งเกินไปแล้ว
โอเคครับผมก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ครับร้านเยลโลบีการ์ดเกมครับผมสามารถมาหาสั่งซื้อจับจองสินค้า Cardfight Vanguard Buddyfight หรือการ์ดเกมอื่นๆได้นะครับผม ส่วน sleeve ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน official ทั่วไปนะครับผมสามารถสั่งกับร้านเยลโลบีก็ได้เดี๋ยวเราไปหามาให้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องปื้นที่เอาซอก้ากลางๆมาเล่นด้วยกันนะครับผม
เฮ้ย ใจเย็น
JSK เฮีย
นี่ใครบอกมันเก่งเหรอ
โอเคครับผมมันก็ตีแรงแหละ
แต่มือบิดไปหน่อย
โอเคใครชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพจโอสุด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายชาว